สวัสดีครับเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ คลิปนี้จะมาบอกว่ายาง Nexen Tire Enfura SU1 เหมาะกับถนนเมืองไทยเราไหม หลายๆคนสงสัย ยางเขาผลิตที่เกาหลี เกาหลีมีหิมะตก ฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ มันจะเหมาะกับบ้านเราไหม เพราะบ้านเราไม่มีหิมะ บ้านเรามีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว แต่หน้าหนาวก็ไม่ค่อยหนาวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะร้อนซะมากกว่า ถนนเมืองไทยร้อนมากๆนะครับ เราเข้าเรื่องกันเลยครับ ว่ามันจะเหมาะไหมเนี่ยฮะ Nexen Tire Enfura SU1 นะครับ เอาชื่อเขาก่อนเลยครับ SU SU เนี่ยย่อมาจากคำว่าตัว S ก็คือมาจาก Summer ฤดูร้อน Ultra High Performance ก็คือยางสมรรถนะสูงคำจำกัดความของคำว่า Summer ในเทคโนโลยียางรถยนต์ก็คือ สั้นๆ ไม่ใช่หน้าหนาว ไม่ใช่ winter คำว่าหน้าหนาวอาจจะพูดในบ้านเราไม่ได้ แต่ถ้าพูดที่เกาหลี หน้าหนาวส่วนใหญ่ของเขาจะหิมะตก เพราะฉะนั้นคำจำกัดความของคำว่า S Summer ก็คือ ฤดูร้อนที่ไม่ใช่ winter ใช้ได้หมด ดังนั้นเมืองไทย เป็นเมืองโซนภูมิภาคร้อนชื้น จึงสามารถใช้กับ Nexen SU1 ได้อย่างสบายสบาย ส่วนเลขหนึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรมากครับ ก็คือเป็นซีรีส์ one ซีรีส์แรกที่ออกมานะครับ พอออกมาปุ๊บก็ปังเลยทันทีครับ ยางตัวนี้ ขายดีไปทั่วโลกเลยครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถโซนเอเชีย หรือรถยุโรป รถอเมริกาเอาไปใช้แล้วถูกใจหมด เพราะเกรดเขาออกมามันคือ Ultra High Performance นะครับ เรามาดูดอกยางเพิ่มเติมทำไมมันถึง Ultra High Performance แล้วก็ SU1 จะเหมาะกับรถที่ไม่ใช่รถสิครับ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบขับรถแบบซิ่งๆอะครับ เพราะตัวนี้ออกแบบมาให้ดอกยางมีความสปอร์ต แต่เป็นสปอร์ตแบบ asymmetric tire ก็คือมี in มี out เส้นตรงกลางนี้ฮะสีเหลืองๆเนี่ยครับ เส้นตรงกลางเนี่ยครับ แบ่งดอกยางออกเป็นสองส่วนสองฟากซีกซ้ายซีกขวา ทั้งสองซีกนี้เมื่อแบ่งกันแล้ว เวลาพับเข้าหากัน ดอกยางจะไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าดอกยางแบบไม่สมมาตร สิ่งที่ทำให้ SU1 ออกแบบมามีสมรรถนะสูงแล้วในเป็นยางเกรดสปอร์ต Positioning Map ของ SU1 เป็นเกรดสปอร์ตก็เพราะว่า SU1 ต้องการให้มีหน้าผิวสัมผัสของหน้ายางกับถนนมากที่สุด เพื่ออัตราการยึดเกาะถนนที่ดีที่สุด จึงทำลักษณะของดอกยางก้อนๆเส้นเหล่านี้ครับ ที่เฮียเมฆกำลังขีดอยู่เนี่ย ให้มีลักษณะสันเหลี่ยม เพราะดอกยางที่มีลักษณะสันเหลี่ยม เวลาหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนน จะสามารถแผ่และแบนราบทำให้ได้ระนาบที่กว้างที่สุด สัมผัสกับถนนมากที่สุด จึงเป็นที่มาว่า SU1 จึงเป็นยางเกรดสปอร์ตของ Nexen แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตราการรีดน้ำที่ดี เพราะเขามีเส้นร่องรีดน้ำตรงถึง 4 ร่อง เป็นร่องน้ำใหญ่ถึง 3 ร่อง และร่องน้ำเล็ก 1 ร่อง ส่วน 2 ร่องเล็ก ๆ ตรงนี้ครับ 2 ร่องเล็กๆตรงนี้ที่นิ้วโป้งเฮียเมธเนี่ยครับนะฮะเส้นนี้ไม่ใช่เส้นร่องรีดน้ำแต่เป็นเส้นร่องสำหรับตัดเสียงรบกวนเวลายางบดไปกับถนน ลดเสียงรบกวน ประกอบกับการออกแบบลายเส้นดอกยางตัดขวาง และการออกแบบการคำนวณลูปเสียงของก้อนดอกยางแต่ละก้อนเนี่ยฮะจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลางนะฮะสลับกันไป แล้วแต่เทคโนโลยีของยางรถยนต์แต่ละยี่ห้อ ที่จะคำนวณก้อนดอกยางแต่ละก้อนว่ามีลูปเสียงมากน้อยแค่ไหน เมื่อแต่ละก้อนสัมผัสกับถนนและสร้างลูปเสียงขึ้นมา มันจะเกิดการหักล้างกันนะฮะเกิดคลื่นเสียงมันจะเกิดการหักล้างกันทำให้เดซิเบลในการตีถนนหรือบดถนนลดลง Nexen Enfura SU1 จึงทดสอบเสียงตามมาตรฐานมอกบ้านเราได้ที่ 71 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ หลายคนสงสัยครับ เอ๊ะ ถ้ามันเกาะถนนแล้วมันจะประหยัดน้ำมันไหมนะครับ ยางทุกยี่ห้อตอนนี้กำลังพัฒนาก้าวเข้าไปสู่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Rotor Resistance หรือการลดแรงต้านการหมุน เพราะฉะนั้นการลดแรงต้านการหมุน ขอยกไว้เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งในการพูดในทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้น Nexen Enfura SU1 กับแคปชั่นที่ตั้งไว้คือเหมาะกับถนนเมืองไทยไหม เหมาะครับ รีดน้ำดีไหม ดีครับ เสียงดังไหม ไม่ดังครับ ใครที่ชอบขับรถสปอร์ตสปอร์ตซิ่งซิ่งเอา Nexen Enfura SU1 เข้าไปใส่ รับรองเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เปิดใจยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีๆ ในราคาที่สมเหตุสมผล Nexen Enfura เฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ขอบคุณครับ สวัสดีครับ